สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์งานซ่อมแอร์นะครับ อาการก็คือ เปิดแอร์แล้วไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บและไม่ทำงานนะครับนะฮะ ดูแล้วมอเตอร์ข้างในก็ไม่หมุนนะฮะมอเตอร์คอยล์เย็นข้างในไม่หมุน คราวนี้ ผมจะแชร์ประสบการณ์ตรงจุดที่ว่า ทำไงเราจะรู้ว่ามอเตอร์นี้เสียหรือไม่นะครับ ก็มี2ทางก็คือ 1 วัด ขั้วที่ป้อนไฟเข้าเนี่ยนะฮะ ว่าขาดหรือไม่นะฮะ อันนี้แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีการลองอย่างนี้เลยนะฮะถอดบอร์ดออกมาแล้วก็เสียบ เฉพาะขั้ว ที่เป็น ขั้วเช็คจำนวนรอบครับเช็ครอบ เพื่อที่จะไปบอกให้ CPU นะฮะ รับรู้ว่ามอเตอร์นี้หมุนหรือเปล่า จะสังเกตว่า มอเตอร์ตัวนี้ฮะมี2ขั้วขั้วนี้คือสำหรับ ป้อนไฟเข้าไปให้มอเตอร์หมุนนะฮะส่วนขั้วนี้ที่ connector ขั้วนี้ก็จะมีเอาไว้สำหรับเช็ครอบว่ามอเตอร์นี้หมุนจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ไปส่งไปบอกให้กับ CPU นะฮะถ้าหากว่าไม่ มอเตอร์ไม่หมุนนะฮะ CPU ก็จะหยุดการสั่งงานทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องเลยนะครับผมก็ต่อแบบง่ายๆเอาปลั๊กมาเสียบปลั๊กคีบมาเสียบเข้า อันนี้เอาไว้ นะนี่เปิดมาแล้วนะครับไฟนี้พร้อมที่จะทำงานคราวนี้ก็เปิดปุ่ม โอเคคราวนี้ ผมหมุน มอเตอร์เลยนะครับ จะสังเกตว่า ตัวเนี้ยก็ยังไฟอยู่พร้อมที่จะคืออยู่ในสถานะที่ทำงานอยู่ ตัวนี้กล้องอาจจะสั่นนิดนึงมือผมไปหมุนมอเตอร์เนี่ยก็เลย ทำให้กล้องสั่นนิดนึงต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ นะฮะตอนนี้ เราจำลองการหมุนนะครับจำลองการหมุนของมอเตอร์ เพื่อที่ตัวเช็ครอบเนี่ย เขาก็จะรับรู้ว่ามอเตอร์หมุนอยู่ ก็จะไม่มีเสียงเตือนเห็นไหมฮะ นี่ฮะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะฮะแล้วคราวนี้ สมมุติว่าถ้าเราไม่ มอเตอร์มันเสียนะฮะอาจจะเป็นขดนี้ขาดหรือเกิดอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่หรือว่าไม่มีไฟจ่ายออกมานะฮะมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ หยุด คราวนี้เราสักพักนับ1 ถึง 10นะฮะประมาณโดยประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะฮะสังเกตนะฮะมีไฟขึ้นมาแล้ว ปิ๊บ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 นี่แหละครับผมนี่ก็คืออาการตอนแรกที่ผมไปเจอเครื่องนี้เสียเลยนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ บอกลูกค้าได้ว่ามอเตอร์เนี่ยเสีย ก็ได้ถอดบอร์ดออกมาเช็คแล้วก็ปรากฏว่า มอเตอร์เนี่ยเสีย ก็สามารถเช็คได้ 2 อย่างก็คือ 1 วัดขั้วนี้ นะใช้มิเตอร์ length คูณ1นะครับ วัดขั้วนี้จะยังไงคิดว่าน่าจะต้องขึ้นแหละครับขึ้นถ้าเทียบกับตัวนี้ที่ยังใช้ได้อยู่นะครับ 2วิธีการก็คือให้ถอดขั้วนี้ออกแล้วก็เสียบเฉพาะขั้วนี้ไว้ ขั้วเช็ครอบ แล้วก็จำลองโดยการวิธีการหมุนนะครับ ก็จะไม่มีการเตือนขึ้นมาพอเราหยุดจำลอง เครื่องก็จะฟ้องขึ้นมาทันที ทุกอย่างก็จะหยุดการทำงานครับผมขอจบ คลิปสั้นๆเอาไว้นี้ฮะเผื่อเพื่อนๆที่จะเป็นช่างร่วมกันนะฮะจะได้ใช้ประโยชน์นี้ได้บ้างนะครับเผื่อมีผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยครับถึงที่อะไรก็อาจจะไม่พร้อมพอดีมาเล่นกันบนโต๊ะกินข้าวเลยครับผมยังไงก็ขอโทษด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ